สวัสดีจ้า โอ้ยบ่งามดอกเด้อ <laughs> ขนาดฉันไม่สวยยังมีคนมามองอีก มองแล้วมองอีกมองหาอะไรก็ไม่รู้น่ะ ไปซื้ออาหารเช้าคนมาชอบมอง ไม่รู้มองอะไร มองแล้วมองอีกหันมามองอยู่นั่นน่ะ 係買早餐啊，又我又唔係靚，好多人好鍾意望住，望又望，望又望，โอ๊ยรำคาญสายตา คนฮ่องกงมันชอบมองคน มากินอาหารเช้า ผัดหมี่กับโจ๊ก 食粥炒麵。หิว 好肚餓。กินหมี่ก่อน เดี๋ยวจะกินโจ๊กทีหลัง ซื้อของไม่ได้ คนชอบมอง วันนี้ไม่ได้เสริมสวยแล้ววันเนี้ย มองจังไม่รู้มองทำอะไร 係咪望有嘢突出啊？所以就鍾意望住啊。男女又望。
คนฮ่องกงไม่ค่อยได้เจออะไรแปลกๆ ไม่ค่อยได้เจออะไรแปลกๆไง เห็นอะไรแปลกหูแปลกตาหน่อยก็มอง มองแล้วก็พูดนั่นแหละ นิสัยคนฮ่องกง 香港人啊，見到嘢啊奇怪少少咧就望，好奇怪奇怪，好少見到奇怪嘢啊，所以啊望望完就講喺度。我中意望啊，唔知望嚟做乜鬼嘢，ไม่รู้จะมองทำอะไร เห็นคนต่างชาติก็มองมองมองนะ คนฮ่องกงนะ <laughs> 香港人同嗰啲外國人熟熟啲咧，就好 friend 啲咧，就咩國家咧？就係菲律賓、印尼、印度咁樣嘅，嗯，泰國人唔熟嘅嚇，同嗰啲菲律賓人啊、印尼嗰啲好熟嘅，特別熟嘅，因為佢哋做屋企啲嘢啊嘛，咪熟啲咯。同菲律賓人比較熟啲啊，香港人真係㗎，接觸得多啊嘛。見到我就望望，我有嘢突出啊，所以就望住我啊。我又冇扮靚冇乜嘢，望個樣又望，望個胸又望，望完又望，唉，望หน้าก็มอง มองหน้าอกก็มอง มองอยู่นั่นน่ะ 令到人尷尬啊！啲人，我生出嚟我想咁樣嘅咩？係嘛？我想係咁大嘅咩？後生嗰陣時啊，有啲啊，有啲肉啦，啲人話走去隆胸啊，啊，走去整整容隆胸啊，咁樣啦喎，話我啦喎。 <laughs> 有錢梗係整個樣先啦，係嘛？整容就梗係整個樣先啦，係嘛？個樣先啦嘛，整都整下邊嗰啲啦，係嘛？想整就整下邊啦，而家想整乜嘢整下邊啦。 <laughs> บอกจะไปทำอะไรอะตอนนี้ถ้าไปศัลยกรรม ฉันอยากไปทำช่วงล่างนู่นน่ะ <laughs> ไปทำช่วงล่างดีกว่า <laughs> ไม่อยากทำอะไรแล้วทำช่วงล่างดีกว่า คนสมัยก่อนไม่รู้ออกลูกมาได้ยังไงตั้งเยอะตั้งแยะ บางคนออกลูกมาเป็นโหล โอ้ยมันจะเหลืออะไรแล้วนะ ก็ว่าคนสมัยแต่ก่อนนะเขาออกลูกเองเขาอยู่ไฟน่ะ ก็ว่า มันสวยนะ เออ ช่วงล่างอะสวย ช่วงล่างสวยนะ ถ้าคนอยู่ไฟเองอะ ถ้าเกิดว่าสมัยเนี้ยไปออกลูกก็ต้องไปหาหมอใช่ไหมล่ะ หมอเขากรีดใช่ไหมล่ะ เออ ทีนี้มันก็ไม่สวยไม่อะไรละพี่น้องเอ้ย มันบ่งาม <laughs> มันไม่สวย ทางที่ดีนะ สมัยแต่ก่อนคนก็อยู่ไฟอะดีละ เออ มันเหมือนกับว่าหน้าท้องก็ใหญ่ เออ มีหน้าท้อง ช่วงล่างก็ไม่สวย โอ้ย เป็นตาหน่าย มันไม่สวยงาม ไม่ใช่ว่ามันไม่ไอ้นั่นนะ มันรู้สึกว่ามันไม่สบาย มันไม่สบาย เพราะว่าเนื้อมันขยายออกไง เนื้อมันขยายออกใช่ไหมล่ะ เวลาจะลุกจะนั่ง เวลาจะลุกจะนั่งเงี้ย โอ้ย ทรมาน มันเบียด มันสีกัน โอ้ มันทรมาน <laughs> เอาอีหลีตัว <laughs> ฉันออกลูกแค่คนเดียว ฉันเนี่ยทรมานขนาดนี้ คิดดูอะ ถ้าอ้วนหน่อย โอ้โห อ้วนหน่อยก็ เนื้อก็ยิ่งขยายเข้าไปใหญ่ จะลุกจะนั่งจะนอน โอ้ยทรมาน <laughs> มีหมอทำสวยๆหน่อยก็ดีอะนะไอ้หมอทำไม่สวยเนี่ยสิ เวลาออกลูกมาหมอก็ทำไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะ ของฉันไม่สวยไงของฉันน่ะเออฉันทรมานนะ ตั้งแต่เดี๋ยวนี้อ่ะหมอมันทำให้ไม่สวยน่ะ หมอมันเย็บแผลให้ไม่สวย เออ ทำให้ไม่สวย พูดถึงช่วงล่างนะตอนเนี้ย <laughs> กองกันหาปีนวะเดีย <laughs> 唔靚啊！走去整容就整下邊啦，係嘛？แล้วจากแค่นี้ก่อนด้วยจ้า เอาไว้ช่วงบ่ายค่อยเจอกันใหม่จ้าวันนี้มากินทักทายซื่อๆจ้ะ ไปก่อนแล้วจ้า แค่นี้ละจ้ะ